ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Random ในหัวข้อ เขาเสียใจที่ทำตัวไม่ดีกับคุณ เช็คพลังงานเรื่องราว Random หัวข้อนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ คนคนนั้นเนี่ยเขาเหมือนกำลังคิดเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่ผ่านมาในอดีต แล้วก็เริ่มทบทวนนะคะ กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้น การกระทำคำพูด เรื่องราวต่างๆที่มันทำให้ คุณและเขาเจ็บปวดในความรู้สึกความสัมพันธ์ มันมีหลายสิ่งนะคะที่เขาไม่ได้ทำตามความรู้สึก เพราะว่ามันติดตัวตนของเขาเนี่ยแหละ เขาเป็นคนที่มีอีโก้เยอะนะคะ และมักจะปากไม่ตรงกับใจ บางครั้งเหมือนคิดอย่างหนึ่งแต่กลับเรื่องทำอีกอย่างหนึ่ง เขามักจะเครียดและกังวลใจนะคะ กับ การตัดสินใจของเขาเวลาที่อยู่กับคุณ มันเหมือนมันมีความคิดเยอะแยะในหัวไปหมดแล้ว เขาอยากจะทำให้มันดี แต่สุดท้ายมันกลับไม่ใช่อย่างที่เขาคิดไว้ และมันก็เหมือนกับหลายๆครั้งที่เขาเห็นคุณมีใครต่อใครหรือว่ามีคนเข้าหา เขากลับรู้สึกกลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะบอกตรงๆว่า มันเป็นสิ่งที่เขา คิดมาก หรือกังวลใจ และทำให้เขารู้สึก ไม่แน่ใจนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะ พัฒนาต่อได้ไหม หลายๆครั้งที่เขาไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกและไม่กล้าพูด มันก็เลยทำให้เขา อึดอัดนะคะ แล้วก็บางครั้งมันเหมือนเขามักจะเก็บความลับเอาไว้ เวลาที่เขาเห็นใครเข้าหาใครมาทักแชททักเฟซ หรือว่ากดไลค์รูป มันเหมือนเป็นปมในใจอะค่ะ ที่เหมือนเก็บๆไว้แต่ว่าไม่ยอมบอกเลยว่า จริงๆก็รู้สึกนะกับสิ่งที่เจอ ในชีวิตน่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทักเข้ามาคุย หรือว่าคนที่กดไลค์รูปทั้งหลายทั้งแหล่ แต่ว่าเขาก็ไม่กล้าที่จะถามนะคะว่านั่นใครหรอ เกี่ยวข้องอะไรกัน แล้วเหมือนความรู้สึกของเขาอ่ะ เขายังเก็บไว้เป็นความลับเลยอ่ะ บางคนที่เข้ามาฟัง Random นี้นะคะ เขาอาจจะไม่เคยแสดงออกให้เห็นชัดๆก็ได้ว่า เขามีความรู้สึกพิเศษ เหมือนเป็นคนขี้เก๊กนะ แล้วก็มีบางอย่างที่เหมือนเขาอายุน้อยกว่า หรืออายุห่างกันมากๆ มันทำให้การปฏิบัตินะคะ มันต้อง มีระยะห่าง หรือว่ามี ความเหมาะสม ดังนั้นหลายครั้งเขาเจ็บปวด และไม่รู้ว่าจะแสดงออกมายังไง แล้วพอเขามานั่งคิดทบทวนกับเรื่องราวที่เขาทำลงไป เขากลับรู้สึกว่า มันเป็นตัวเขาเองอะที่ไม่กล้าพอที่จะสื่อสาร ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึก เพราะกลัวว่าจะต้องเจ็บปวดกับคำพูดหรือว่า เรื่องจริง ที่คุณบอกกลับมา แต่สุดท้ายนะคะ ถึงจะไม่ถามหรือว่า ไม่ได้มีการที่คุณจะพูดอะไรกับเขาอะ มันก็ยังเจ็บอยู่ดีนั่นแหละ หลายครั้งที่เขา เหมือนมีตัวเลือกเข้ามานะคะ แต่ว่า มันก็เหมือนเขามักจะนึกถึงคุณเป็นอันดับหนึ่งเสมอ แต่ตอนนี้ค่ะ มันเหมือนกับความสุข ของเขาที่เป็นคุณเนี่ย มันหายไปนะคะ บางคนอาจจะ มีครอบครัวไปแล้วนะคะ หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนมัน ยังคอมมิตเมนต์ไม่ได้ ยังคุยไม่ได้ มีปัญหาจากทางบ้านหรือว่าการงาน แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของรักซ้อนนะคะ ที่มีใครคนใดคนหนึ่ง ไป เลือกคนอื่น ในช่วงเวลานี้แล้ว และดูจากหน้าไพ่ก็อาจจะเป็นพลังงานของเขาก็ได้ เพราะดูเหมือนเขาเสียใจกับสิ่งที่เขาตัดสินใจเลือกไปนะคะ และในเรื่องของ ช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ มันเหมือนถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาก็อยากจะเปลี่ยนสิ่งที่เขาคิด เขาพูด หรือว่าการกระทำ เขาไม่อยากที่จะต้องทำอะไรแบบ ลับๆล่อๆ หรือว่า ทำเป็นสืบค้นเรื่องราวของคุณ แต่ไม่เคย ถามหรือว่าทำอะไรที่ มันไม่ตรงกับจิตใจของเขา เหมือนเขาเสียใจนะกับสิ่งที่เขาทำ แต่ว่าทั้งหมดที่ผ่านมามันก็เหมือนกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้ว หลายๆอย่าง ที่เขาอาจจะโกหก หรือว่า เขาปิดไว้เป็นความลับอะค่ะ มันมีบางอย่างแหละที่เขารู้สึกว่ามันมีจุดที่เขาทำให้คุณอาจจะเสียใจได้ในอนาคต กับสิ่งที่เขาปิดบัง สิ่งที่เขาไม่ได้พูดความจริง สิ่งที่เขาไม่ได้สื่อสารความรู้สึกออกไป รวมทั้งเหตุผลในการกระทำของเขาทั้งหมดด้วยนะคะ ดังนั้นตอนนี้ก็เหมือนเขายังคิดเยอะคิดมาก แล้วก็ยังคงคิดวนๆอยู่ในพื้นที่ของเขานะคะ ยังไม่กล้ากลับมาเปิดเผยความรู้สึกหรือว่าพูดถึงเรื่องราวที่ผ่านไป และในเรื่องราวของ ช่วงเวลานี้อะค่ะ มันเหมือนเขาเริ่มตั้งโจทย์ใหม่ในชีวิตนะ มันมีบางอย่างที่เขาเริ่มเคลียร์อดีตเก่าๆ ความเสียใจ ความเสียดาย ความทุกข์ใจออกไปบ้างแล้ว แล้วเขาคิดว่าหลังจากนี้ เขาอยากจะใคร่ครวญตัวเองให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม ว่าเขาจะ ทำยังไง เพื่อให้เขาได้มีอิสระที่จะสื่อสาร ที่จะรัก ให้มากขึ้นนะคะ ดังนั้นหลายๆอย่างเหมือนเขาเริ่มก้าวออกมาจากปัญหาอุปสรรคเดิมๆที่เขาเคยย้ำคิดย้ำทำกับความเจ็บปวดแบบที่ผ่านมา แล้วก็เริ่มหันกลับเข้ามา ค้นหาว่าลึกๆในใจแล้วเขารู้สึกกับคุณยังไง จริงๆเขา รู้สึกดีและขอบคุณช่วงเวลาดีๆที่ได้อยู่ด้วยกัน หรือช่วงเวลาดีๆที่ได้พูดคุยสื่อสารนะ เหมือนเขามีความสุขมากๆ และยังคงประทับความทรงจำนั้นไว้นะคะ ถึงแม้เขาจะเป็นพวกที่ชอบทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่เรื่องของคุณเนี่ยมันกลับเป็นอย่างเดียวที่เขาไม่เคยเบื่อแล้วก็ไม่เคยลืม แล้วก็หวังนะคะว่า ถ้าหากเขายังคงสามารถที่จะเป็นคู่กับคุณได้อยู่ สักวันหนึ่งในเวลาที่เหมาะสม เขาอาจจะไปขอมูนะคะว่าขอให้ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง หรือว่า ขอให้มันประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก แต่ตอนนี้เหมือนเริ่มมีไอเดียนะคะในการ หาวิธีการกลับมาพูดคุยหรือว่าลองใคร่ครวญอดีตเพื่อที่เขาจะได้สังเกตได้ว่า เอ๊ะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาพลาดตรงไหน เขาทำอะไรผิดไปบ้าง และเขา ควรจะแก้ไข นิสัยตัวตนของเขาในด้านไหนบ้าง เหมือนมีการตกผลึกการเติบโตนะคะ จากประสบการณ์ในอดีต แล้วเขาก็เรียนรู้ที่จะกลับมา ปล่อยวางความทุกข์ใจ และเริ่มทำบางสิ่งที่เขาคิดว่า น่าจะช่วยให้หลายๆอย่างที่เขาเสียดายและเสียใจในอดีตเนี่ย มันเก็บกู้นะคะ มาทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้บ้างแหละ ดังนั้นเหมือนหลังจากที่ผ่านช่วงเวลาที่เจ็บปวดนะคะ ตัวเขาเองรู้แหละว่าเขาทำผิดไว้เยอะ และเขาไม่เคยที่จะปรึกษาหรือว่าสื่อสารความรู้สึกใดๆ แถมบางครั้งก็ยังประชดประชันนะคะ ทำเป็นไม่สนใจหรือว่า ไปเลือกความสัมพันธ์อื่น และถึงแม้อย่างนั้นก็ตามทีอะค่ะ เขาก็ยังมีความหวังนะว่า อย่างน้อยที่สุด มันก็ยังมีความทรงจำดีๆที่เขา อยากจะขอบคุณนะคะ ในวันเวลาที่ได้อยู่ร่วมกัน หลังจากนี้อะค่ะ เราว่าเขาน่าจะมีการ action อะไรบ้างนะ เพราะว่าจากหน้าไพ่เนี่ย พลังงานมันเหมือน เขามีไอเดียความคิดแล้วก็จัดการ อะไรบางอย่างบ้างแล้ว สำหรับการที่จะเปิดโอกาสใหม่ในความสัมพันธ์ แต่ว่ามันยังอยู่ในรูปแบบของการเคลียร์ใจของเขาก่อนนะ เพราะว่ามันมีจุดที่เหมือนเขากำลังใคร่ครวญตัวเองว่าเขาคิดอะไรอยู่ในเวลานั้นถึงได้ทำแบบนั้น แล้วทั้งหมดที่เขากลัวในเรื่องราวของความสัมพันธ์กับเรา มันคืออะไรกันแน่ แต่ถ้าถามว่าเขาหมดความหวังเรื่องเราไปหรือยังนะคะ ยังไม่ได้หมดนะ แล้วก็ยังมีไอเดียนะคะ บางอย่างที่คิดว่าเขาน่าจะต่อยอดในการกลับมาในความสัมพันธ์ บางครั้งเหมือนเขาแอบฝันถึงเราด้วยนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกเหมือนมโนถึงอะว่าแบบอยากจะมีโมเมนต์โรแมนติก อยากจะอยู่ด้วยกัน คิดถึงแล้วก็โหยหามากๆ อยากจะคุยกับคุณอีกครั้ง หรือบางคนก็ฝันกลางวันว่าจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันไปเลย แต่ว่าณปัจจุบันนะคะ พอตื่นจากฝันแล้วมันก็ยังเป็นชีวิตจริงที่ทุกอย่างมันยังไม่ลงล็อกนะ แล้วก็อาจจะมีปัญหารักซ้อนนะคะ ความสัมพันธ์ซ้อนทับ ที่มันเป็นจุดเปราะบางที่ทำให้คุณและเขายังไม่ได้อยู่ในจุดที่จะโคจรกลับมาเจอกันในช่วงเวลานี้ ตัวเขาเองค่อนข้างจะวางใจจากความเครียดให้ได้ก่อนในช่วงเวลานี้ค่ะ เขาพยายามจะโฟกัสชีวิตตัวเอง แล้วก็พยายามจะคลี่คลายนะคะ จุดติดในใจที่เขาทำให้ความสัมพันธ์มันกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปได้ยังไง แต่มันทำไปแล้ว และมันมีบางอย่างที่เขาเห็นจากการกระทำของตัวเองว่า เขารู้สึกกลัวว่าคุณจะมีคนอื่น หรือกลัวว่ามันจะไปด้วยกันไม่ได้ เพราะงั้นถ้าเขาใคร่ครวญเรื่องนี้ผ่านแล้วอะ เราเชื่อว่าเขามีดีเทลที่จะลงรายละเอียดในการหาวิธีการกลับมาคุยกับคุณให้ได้แหละ แต่ตอนนี้เหมือนยังต้องแก้โจทย์ในใจเขาก่อนว่าทำไมเขาถึงกลัวนักหนา ทำไมเขาถึงไม่กล้าสื่อสาร ทำไมเขาถึงมีอีโก้เยอะนัก ก็พยายามจะลดอีโก้ตัวเองก่อนนะคะ จนกว่าวันนั้นที่จะสามารถกลับมาคุยกับคุณได้เนี่ย เขาคงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปอีกรูปแบบหนึ่งแล้วล่ะเนาะ ดังนั้นนะคะ Random วันนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าเขาเสียใจมาก คิดแล้วเจ็บปวดทุกครั้งกับเรื่องราวที่ผ่านไป แต่ก็ไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปได้เนาะ ดังนั้นเขาจึงคิดว่าเขาควรที่จะเคลียร์จุดติดในใจของตัวเอง แล้วหาโอกาสสักวิธีการใดวิธีการหนึ่ง ในการที่จะกลับมาแก้ไขณปัจจุบัน ให้มันสามารถจะโคจรมารักกันได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็คิดว่าเขามี มีสิทธินะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณในอนาคต แต่คราวนี้มันอาจจะติดรักซ้อน ติดคนอื่น ติดอารมณ์ของครอบครัวปัญหาที่เขาเลือกแล้วตัดสินใจไปแล้ว ที่เขาจะต้องแก้ไขด้วยตัวเขาเอง ซึ่งสิ่งนี้ก็คงต้องปล่อยให้เวลาแล้วก็โอกาสของ ดี วาย ที่จัดสรรให้นะคะ หวังว่าเขาจะแก้ไขและเคลียร์ตัวเองได้เร็วๆนะ แต่หลายอย่างที่เขาทำลงไปอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกนะคะ เขาค่อนข้างเสียใจ แต่มันก็เป็นด้วยอุปนิสัยอัตตาตัวตน ความกลัวในอดีตและความเจ็บปวดที่เขามี มันทำให้คนเราตัดสินใจแบบ ผิวเผินได้นะคะ เพราะงั้นสิ่งนี้ก็อาจจะเหมือนต้อง ลองดูกันในอนาคตนะคะว่าเขาเปลี่ยนแล้วมันจะ work ไหม หรือว่าการกลับมาของเขามันอยู่ในจุดที่พัฒนาตัวตนของเขาได้แล้วหรือยัง แก้ไขปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของเขาได้บ้างหรือยังนะคะ ส่วนใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวก็สามารถทักทายหัวข้อนี้มาเช็คพลังงานส่วนตัวของคุณกันได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังและเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ